โอ้ยตัวนี้ก็น่ารักดีว่ะ ตัวนี้แหละ สุดโหด The Murdering of Black Cat โอเคซื้อก็ได้ตัวนี้แหละ สีดำอีกแล้วน่ารักดีเออพี่แป้งเอา <laughs> พี่แป้งไปละ มันไม่ขึ้นสักทีอะพี่ชาย โอ้อันนี้เรามีอยู่แล้วโอเคกด play เลยเรียบร้อย แล้วก็กดใส่ กดโอเค ปุ๊บแล้วก็กดรีรอบหนึ่ง ปุ๊บ <laughs> หัวโล้น <laughs> มันมีไอเทมบางส่วนมันหายไปอ่ะก็คือตัวละครนี้มันมีของ 3D อยู่ไงคนดูก็มีแค่อันนี้แล้วก็อันนี้ที่หายไปนะหางแล้วก็มีดนะครับนะ แล้วก็ลองรีรอบหนึ่งปุ๊บ เห็นไหมก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนาะอ๋อ มีหน้าล่ะทำไมถึงเรียกว่า Murder Black Cat มีมีดนี่เองแค่มีมีดก็เป็น Murder แล้วอ่ะสุดโหดใครอยากแต่งตัวตามผมก็ลิงก์ map พี่ไออยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เฮ้ยดูดิมีอุ้งแมวด้วยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะไอ้ยาไอ้ยา โอ้น่ารักจังเลยอ่ะล่อเหยื่อได้หลายคนเลยดิโอ้ยไม่ใหญ่ ผมไม่ได้เจอนานเลยไม่ใหญ่สวัสดีครับ แต่งตัวสีดำเหมือนกันด้วย เยอะตัวก็ใหญ่เลย
นี่มัน
แม่งเอ้ย เอ้ยวัดซับทำอะไรกันวะ
อุ้ย
เฮ้ยตกใจโอ้ปิดหูเลย
พี่เต้นให้ดูหน่อยดิพี่ลำพี่ลำ พี่หลบ
เฮ้ยตดอะไรวะยืนขึ้นแล้ว
พี่ลำพี่ลำเอ้ย
ลำอะไรเอ้ย
ลำพี่ลำ
เออ
ดึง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 เนี่ยไม่ต้องเพลงนี้ดีแล้ววะที่มันร้องว่า
อ้าว
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์ในตา
อัลลอ ฮุอักบัร อัลลอ
เอ้ย
ฮุอักบัร
ยื่นมือให้เลยขอมือได้เปล่า
ลิลลาฮิฮัม
พี่หนูมั่งพี่ลูบหัวหนู
อะไร อ่ะลูบหัวอ่ะ เฮ้ยตัวมันเป็นไรเนี่ย เฮ้ยไปชู
พี่แต่งหน้าให้หนูด้วยพี่แต่งหน้าให้หนู
เต็มหน้า
เออ
เฮ้ย
นั่นแหละเลิศเลิศ
เลิศเลย เฉ่า
ฉ่ำเวอร์เอ้ย
เล่นเอฟเฟกต์เอง
เขินอะ
เขินเด่นนะ มาเฮ้ยตัวเป็นอะไรเนี่ย
เขินพี่ พอละ เขิน Roblox หนูเขินคุณตาพี่
โอ้ย
แพ้ทาง
รู้บอก
<laughs> พี่
เดี๋ยวทำให้หายเขินเนี่ย
เกลียดพี่
เอออี น่าเกลียดรับไม่ได้ อะไร เอ้ย อะไร
ออกล่าแล้วออกล่าแล้ว
อะไร
ตัวเล็กจังอ่ะสูงกว่านี้ได้ไหมสูงกว่านี้ได้ไหม
อะไรดิ
ตายแล้วอุ้ยเพื่อน
หืม
เพื่อนตายแล้วเพื่อนโอ้ตายแล้วเรารูปหัว
<laughs>
คือข้างหลังไม่เอานะขอแค่ข้างหน้าพอได้ไหม ข้างหลังไม่ต้องก็ได้นะ
ข้างหลังด้วยก็ดีพี่ข้างหลังด้วย
เออ เหม็นนะเหม็นเปรี้ยวมึงอ่ะ อ้วนเกินอ่ะ
อุ้ย
เปรี้ยวเบาหวานขาวป่ะน่ะ
ว่าไง นวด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 เลยแล้วก็ชกด้วย เฮ้ย กอดก็ได้ นวดสมอง I can move ป่ะคนดู เฮ้ยอย่ามาใกล้ดิมองไม่เห็นหน้า
น่ารัก
เดี๋ยวผมจะตกเก้าอี้ เฮ้ยเวนนัม เอาไหมอ่ะ ตัวก็ใหญ่ โอ้ย เวนนัมเกย์ รู้สึกจังเลยอ่ะ โอ้ยใหญ่อีกแล้วโอ้โห ใหญ่เวอร์ไปอ่ะ พี่ชาย no balance
เนี่ยไม่ใช่ว่าเซอร์เฮล
เฮ้ยหลาม
เฮ้ย งั้นเอาเวนอมก็ได้เอาเวนอมก็ได้
เดี๋ยวนะ <laughs> วีนอมยังไม่เว้นโน
ไอเนื้อเป็นอีกแล้ว
เดี๋ยวนะแฮไปไหนเนี่ย
มองอะไรเดี๋ยวก็ต่อยเลย ต่อยดิ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เอาไหมอ่ะ
เดินไม่ได้
ผมพาเดินนะครับ
ไม่เมื่อกี้มันเดินได้
พาเดินครับ
เอาเลยไปเปลี่ยนเลย
ดูร้ายดูร้าย
เฮ้ยพี่เป็นนางฟ้าเหรอพี่มีหลังนะ
ใช่อ่ะเป็นนางฟ้า
สวยมาก ปีกน่ารักมาก ปีกน่ารักตัวบิ๊กเบิ้ม
แบบแต่ตัวอย่างเท่ดูปีกด้านหลังแบบ
เอาไหมอ่ะ เฮ้ยทำอะไร
นี่แต่มาชมใน
พี่อุ้ยโกโจ
น้องทัก
นี่ทำไม ใครเปิดเลยวะ
เปลี่ยนสีเปลี่ยน
อะไรวิ่งไปไหนแล้ว
ชี้ไหม
อะไรอ่ะ
ชี้ทำไม
เอาไหมอ่ะ
ถือมีดทำไม
โอ้ยกูว้าไปไหนเนี่ย
เฮ้ยวาร์ปได้
ระบบแม่ง
จะเอาไหมล่ะ
เอาไหมอ่ะ
จะเอาไหมล่ะ
เอาไหมอ่ะ
จะเอาไหมล่ะ
เอาไหมอ่ะ
เอาไหมล่ะ
นักเลง
เอาดิ
เอาไหม
แขนสั้นโดนแขนสั้นฟันโดนหรือเปล่า ฟันโดนหรือเปล่า
โมโห เอาไหมอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมีอะไรเนี่ย
เอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ
เอาจริงเอาจริงเอาจริง เฮ้ยเอาจริงเอาจริง
เฮ้ยจอยร้อนไม่นะ
เขาเยอะนะ เขาเล่นของอีกแล้ว เอาแล้วเบ็ดหายเอา ถ้าตกไหม
ไม่ซื้อกันหน่อยครับไม่ซื้อกันหน่อย
แขนสั้น
เขาเล่น
ดาบโคตรเท่เลย
โอ้ย
แล้วกูชิบหายแล้ว
อัลลอฮ์บักบาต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 
เอนุมัติเอลิส
อัลลอฮ์บักบาต
เอาไหมอะแม่ใหญ่เอาไหม
กระทืบกระทืบกระทืบทำลายเพื่อนผมผมกระทืบผมแล้วกระทืบแน่ ไปไหน
ความแหลกนี่มันอะไรกัน
กระทืบกระทืบ
แหลกมาก
เก็บดิ เรียบร้อย
โดน
ไม่เป็นไรเอา
เออโม พอละเขียนเล่นละตัวนี้ เอาไหม
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแอดมินมีอะไร
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อันเราบักบัดเราบักบัดเราบักบัด
คืออะไรอ่ะ แฟรี่เหรอ
ติดตั้งเปิดไหน วางเอาไหม
พี่ pariwat ขอกุหลาบหน่อย
ไม่ให้ ไม่ให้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 เว้ยไม่ให้เว้ย
พี่อยากได้กุหลาบพี่อยากได้กุหลาบอ่ะ
ไม่ให้
โอ้ยเอาเบ้าเอาเบ้าไอ้แขนสั้นเอาเบ้าไอ้แขนสั้น
ไอ้ระวังติดตั้งระเบิดนะ
เอาเบ้าไอ้แขนสั้นอย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้าพี่ไม่ชอบอย่าชี้หน้า
เฮ้ยแฟรี่น่ารักอ่ะ
พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบ
ชอบแฟรี่
ระเบิด
อย่าชี้หน้าโอ้โอ้ เอาจริง
เชี่ย
หลบไม่ทัน
โอ้ย
วารุโด
โอ้ย
วารุโด
เรียบเรียบ
มันเคี้ยวมันเคี้ยว
ตายหมดเลย
ระเบิดด้วยขอระเบิดหน่อย เป็นบันไดหลาวาเลย
ลำลำ
ไอเตี้ยเอ้ยเตี้ยไอเตี้ยแขนสั้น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 
เออมองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยปลาวาน
เอ้ยใครมองไม่เห็น
ปลาวาน ข้าวต้มปลาวาน
ไอเตี้ยแขนสั้นไอเตี้ยแขนสั้นไอเตี้ยแขนสั้น
เฮ้ยเหลืออะไรวะ
คือทุกคนเห็น
ข้าวต้มปลาวาน
โอ้โหมันถึงมีดแล้วมันถึงมีดมันถึงมีด
แฟรี่น่ารักว่ะแฟรี่อะ ตัวนี้เดียวเอง
เจ้าไหมล่ะเจ้าไหมล่ะเจ้าไหมล่ะ เจ้าไหมล่ะ
เอาหมด
เจ้าไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ย
แล้ว
ไปดีกว่า